สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่240 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะแอดไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะ อ่ะแบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ วันนี้ก็มีพระพี่ได้รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1เป็นพระ คงนะคะพี่จ๋าพระคงหมายเลขที่1ค่ะ พระคงเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ เนื้อดินมันเก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าเนื้อมันได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่หมายเลขที่1ค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่2เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์ค่ะพี่จ๋าเหรียญสมเด็จโคสาจารย์เก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่สภาพใช้ค่ะด้านหลังมียัน300 บาทหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลข3เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเนื้อว่านเก่าสวยหมายเลข3ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่3นะคะพี่ปู่ทวดเนื้อว่าน300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข3ค่ะ หมายเลข4เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดใต้ฐานมีหมายเลขนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยค่ะพี่หลวงปู่ทวดใต้ฐานตอกหมายเลข300 บาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นหมายเลข08หรือ80นะพี่นะแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่4ค่ะพี่ หมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปี08ค่ะ ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ปี08 300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ปู่ทวดปี08 300 บาทหมายเลข5ค่ะหมายเลข6เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปหลังเจดีย์มีโค้ดนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อไปนะคะพี่ด้านหลังเป็นรูปเจดีย์ค่ะ มีโค้ดค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อไปล่ค่ะ แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อไปด้านหลังมีเจดีย์ต่อโค้ดค่ะ หมายเลข6นะคะพี่หมายเลขที่7เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋ากิ่งพ่อจาดหมายเลข7ค่ะ1องค์300 บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ พระกิ่งหลวงพ่อจาดหมายเลข7 300 บาทนะคะพี่ หมายเลข8เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะคะพี่หมายเลข8ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่8นะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อสดหลังยันดวงค่ะพี่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะหมายเลขที่9หลังยันดวง2499 300 บาทหมายเลข9ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข10เป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะ ศรีวลีหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข10ค่ะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวย300 บาทหมายเลขที่10ค่ะ11เป็นพระผงกระดูกผีนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามค่ะพี่ พระผงกระดูกผีหลวงพ่อฮกวัดท่าข้าม300 บาทหมายเลข11ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หลวงพ่อหกวัดท่าข้าม300 บาทค่ะ12เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอค่ะ เป็นเหรียญกลมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยด้านหลังมียันค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ300 บาทหมายเลข12ค่ะ13นะคะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่จ๋าเนื้อดินค่ะ เนื้อดินเก่าสวยค่ะพี่เป็นพระรอด300 บาทหมายเลข13ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระรอด300 บาทค่ะหมายเลข14เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิม2470นะคะพี่จ๋าเป็นเสมาเก่าๆ2470 300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทหมายเลข14ค่ะ15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋ารูปหล่อเก่าสวยเลยค่ะพี่พระหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อเดิมค่ะพี่ เก่าสวย300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ รูปหล่อหมายเลข15 300 บาทค่ะ16นะคะพี่เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะ พระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ พร้อมการเลี่ยม300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข17เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปลื้มวัดพร้าวค่ะ เลี่ยมขอบเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อปลื้มวัดพร้าวนะคะพี่เลี่ยมจับขอบมาพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข17ค่ะ18เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพ่อเงินเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่รูปหล่อหมายเลข18ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า ติดต่อกันเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่รูปหล่อพ่อเงิน300 บาทค่ะ หมายเลข19ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเช่นกันค่ะเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข19ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข20ค่ะ20เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่หมายเลข20ค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข20นะคะพี่21เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลข21 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข21ค่ะ22เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ปกโพมาแบบนี้ค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักหน่อยๆนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข22 300 บาทนะคะพี่ หมายเลขที่23ค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ พระสมเด็จหมายเลข23นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลข23 300 บาทค่ะ24เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมเก่าสวยค่ะ ปู่ทิม300 บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่25เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ หนุมานปู่ทิมหมายเลข25ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดนะคะพี่ นี่เลยค่ะรอยอุดนะคะพี่จ๋าเป็นอุดผงเก่าๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีโค้ดไหมตัวนี้มีโค้ดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะต่อโค้ดตรงหว่างขานะคะพี่300 บาทหนุมานหลวงปู่ทิมหมายเลข26ค่ะ27เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่จ๋าปู่เอี่ยมหลังยัน5ค่ะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋า เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะเสมาปู่เอี่ยมหลังยัน5นะคะพี่2469 300 บาทค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ หมายเลข27ค่ะ27เป็นพระชัยค่ะพี่พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะจากก้นอุดค่ะ พระชัยเก่าสวยนะคะพี่ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก้นอุด300 บาทค่ะ หมายเลขที่27เก่าสวยนะคะพี่จ๋า28เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ นิ้วมือนะคะพี่จ๋ามาชัดสวยอยู่นะคะพี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะมีร่องรอยการฝังตะกรุด2ดอกค่ะ ปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋านี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะด้านหลังยันชัดสวยตัวหนังสือชัดสวยนะคะพี่ แบ่งปัน300 บาทหมายเลข28หลวงปู่โต๊ะค่ะ29นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเวิร์นนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเวิร์นตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า แบบเหรียญยังแบบว่าผิวยังวิ้งอยู่นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะหมายเลข29เหรียญหลวงพ่อเวิร์นปี2560ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเวิร์น300 บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่จ๋า2465ค่ะพ่อฉุยหูเชื่อมเก่าสวยปี2465นะคะพี่หลวงพ่อฉุยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นห่วงเชื่อมเก่าๆเลยค่ะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลข30ค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ค่ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่240ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า